สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับพวกเราเลยนะครับกับ Huda-Haneef Family วันนี้พวกเรามีภารกิจในการทำขนมปังชุบ
Channel ไข่ทอด
ไข่ทอดโอเคนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างครับ มี นม
นม
โอเคครับ มีไข
มีไข่
่
มีขนมปั
มี ขนมปังหั่นเป็นชิ้นๆใช่ไหมครับ
งมี มี
อ่าแล้วก็ไข่ต้องคนให้มัน อะไรเขาเรียก
ให้มัน
อ่า ให้มันละเอียดโอเค
ละเอียด
แล้วก็คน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  คนเสร็จแล้วปุ๊บ ทำไงต่อ
เอาขนมปัง
ทีนี้ปุ๊บ
เอาขนมปังไปชุบในไข่
เอาขนมปังชุบในไข่แล้วก็ แล้วก็ ทาไข่ให้มันทั่วทั่วขนมปังใช่ไหม
ใช
ใช่
่
เพื่อความอร่อยนะครับ ถ้าไข่มันไม่ทั่วนี่มันไม่อร่อยใช่ไหม
ใช
ต้องให้ไข่มันทั่วขนมปังเสร็จแล้วปุ๊บทำไงต่อ
่
นำไป ทอดใช่ไหม
ใช
จ้าใส่น้ำมันแล้วก็ทอดได้เลย
่
เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ดูใช่ไหมดูให้มันสุก พอสุกปุ๊บเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งแล้วก็เสร็จ เสร็จแล้วปุ๊บจัดจานกินกับอะไร กินกับ
กับนม
กินกับนมโอเค เป็นอันเสร็จสิ้นใช่ไหมคะเสร็จแล้วทอดเสร็จแล้วจัดจานเสร็จแล้วก็เรามากินกันเลยอ่ามี
ใช่
น้องฮุนดากับน้องฮานิฟก็กำลังกินอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ากำลังกินขนมปังอย่างอร่อยอร่อยนะครับ ตอนนี้โอ้โหย กินแล้วก็มัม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  เอาฮานิฟต่อฮานิฟต่อ
น้ำลายก็ย้อย
มัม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 น้องฮานิฟกินต่อมัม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 
น้ำลายย้อยเลย
โอเค สุดยอดสุดยอด อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยเยี่ยม
อร่อยเยี่ยมมาก อยากทำอีกไหม
อยากทำอีก
อยากทำอีกอ่าโอเค สุดยอดอร่อยมากนะครับ